จริงๆแล้ว พรสวรรค์ของไอเด็กคนนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี นอกจากนี้ ข้าก็เหลือเวลาไม่มาก ในเมื่อการพบกันของเราเป็นบุญวาสนาจริงๆ เช่นนั้น ข้าจะมอบสมบัติให้เจ้า3อย่าง โลหิตที่แท้จริงของเทพอีกาทองคำ9หยด เมล็ดพันธุ์อัศนีของเทพนอกรีด หยกสวรรค์9สุริยัน
นั่นคือเมล็ดพันธุ์อัศนีของเทพนอกรีตงั้นหรอ
โลหิตที่แท้จริงของเทพอีกาทองคำแต่ได้ถึง9หยด โอ้ สิ่งนั้น หยกสวรรค์9สุริยัน สามารถทำลายได้แม้แต่แดนอสูรลวงตาได้อย่างง่ายๆ
วันก่อนขุนนางห้วยขึ้นครองบัลลังก์ หลังจากพิธีพรุ่งนี้ ตำหนักขุนนางห้วยไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว มีแค่จักรพรรดิองค์ใหม่เท่านั้น ข้าอยากพูดว่าในโลกนี้ขุนนางห้วยเท่านั้น ที่คู่ควรแก่ราชบัลลังก์
ท่านเทพอีกาทองคำเติมเต็มแดนอสูรลวงตาด้วยความหวัง
3 เดือนก่อน มีข่าวจากตำหนักขุนนางห้วย ว่ากันว่าราชินีอสูรน้อยสวรรคตในขณะที่สืบทอดสายเลือดของเทพอีกาทองคำ เช่นนั้น ไม่ได้หมายความว่าสายเลือดของตระกูลจักรพรรดิอสูรสิ้นสุดแล้วหรอ
ท่านเทพอีกาทองคำ เกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไง นี่อันตรายมาก มันไม่สำคัญ ข้าจะไม่เงียบอีกต่อไปแล้ว ต่อให้ต้องบุกสวรรค์ หรือแม้แต่ทำให้โลกตกอยู่ในความโกลาหล และผู้คนจะเดือดร้อน ทำให้เกิดความสลดไปทุกหนทุกแห่ง ข้าก็ไม่สน ในชีวิตนี้ ข้าเงียบมานานมาก ตระกูลของข้าก็เงียบมานานมากเช่นกัน ข้าไม่เคยลืมวันสุดท้ายที่เช่อเอ๋อส่งข้อความผ่านหยกสื่อสาร ขุนนางห้วยกับขุนนางหมิง พ่อลูกคู่นี้สมคบคิดกันอยู่เบื้องหลังจริงๆ ล้างแค้นที่ฆ่าลูกชายของข้า ข้าต้องล้างแค้น เอาสิ เราทุกคนเงียบมานานมากเกินไป พรุ่งนี้เราทั้งสองจะบดขยี้พวกมัน จะไม่ยอมแพ้นะ ใช่ จะไม่ยอมแพ้ ฮ่าฮ่า ดีละ มาดื่มกันเถอะ
วันรุ่งขึ้น ฮ่าฮ่า พี่หลิว ท่านก็เข้าร่วมพิธีบรมราชาภิเษกของขุนนางห้วยเช่นกันหรอ แน่นอน จักรพรรดิคนใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ เช่นนั้นเป็นหน้าที่เราที่ต้องมาเฝ้าระวัง
ขุนนางห้วยมาถึงแล้ว
ยินดีต้อนรับขุนนางห้วย นี่เป็นเรื่องเล็กน้อย ขุนนางห้วย สำหรับพิธีบรมราชาภิเษกในฐานะจักรพรรดิองค์ใหม่ ท่านจะนั่งเก้าอี้ขุนนางต่อไปได้ยังไง ใช่แล้ว เก้าอี้มังกรถึงจะเหมาะสมกับฐานะของท่าน
จักรพรรดิองค์ใหม่ปกติแล้วนั่งบนเก้าอี้มังกร
หากท่านยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ขุนนาง ท่านจะนอนลำบาก และทำลายขนบธรรมเนียม ฮ่าฮ่า ในเมื่อพวกเจ้าสรรเสริญข้าเช่นนี้ เช่นนั้น ข้าจะทำตามประสงค์ของเจ้า
เจ้ากบฏ คนที่ฆ่าได้แม้แต่นายตัวเอง กล้าชิงบัลลังก์จักรพรรดิต่อหน้าผู้คนเชียวงั้นหรอ
ฮ่าฮ่า โลกนี้บ้าบอคอแตกและน่าหัวเราะจริงๆ พวกเขาเสียสติไปแล้วหรอ พวกเขามาที่นี่เพื่อทำให้ตัวเองขายหน้าหรอ พวกเขาไม่กลัวว่าจะส่งผลกระทบไปยังตระกูลของพวกเขาในอนาคตงั้นหรอ เจ้านี่เอง
ทำไม คำพูดของข้าแทงใจดำงั้นหรอ
หยุนจิงฮง เจ้ารู้ถึงผลที่ตามมาของสิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่ตอนนี้ไหม
ผลที่ตามมางั้นหรือ ในรอบ100 ปีที่ผ่านมา ผลที่ตามมาที่ตระกูลหยุนได้รับยังค่อนข้างเล็กน้อยงั้นหรอ
พูดอย่างนี้ เจ้าตั้งใจมาหาเรื่องที่นี่ใช่ไหม
หาเรื่องหรอ ไม่ เจตนารมณ์ของข้าคือมาที่นี่เพื่อเอาชีวิตเจ้า เพื่อล้างแค้นให้แก่บุตรชายข้า และเพื่อเห็นแก่ความทุกข์ของตระกูลหยุน
โอหัง หยุนจิงฮง เจ้ากำลังรนหาที่ตายจริงๆ
รนหาที่ตายงั้นหรอ ใช่ แล้วผิดอะไรล่ะ ชายที่โตแล้ว ควรเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ไม่ใช่รัฐประหารแล้วขึ้นมาเป็นนายก และวันนี้ข้ามาเพื่อสังหารไอ้เวรนี่ ต่อให้ตาย มีอะไรให้ข้าต้องเสียใจ
ดี ดีมาก ลูกสะใภ้ของตระกูลข้าเป็นยังไง ตระกูลหยุนก็เป็นอย่างนั้น และเจ้า เจ้ากล้าหักหลังและฆ่าจักรพรรดิคนก่อนกับราชินีอสูรน้อย นี่น่าขายหน้าจริงๆ โง่เง่า น่าสมเพช มู่เฟยหยาน ในหมู่12ตระกูล เจ้าเป็นคนที่ได้รับความเคารพที่สุด แต่เจ้ากล้าพูดจาโดยไร้หลักฐานอย่างนี้งั้นหรอ
คำพูดของข้าคือหลักฐาน พวกคนพาล วันนี้ข้ามาเพื่อฆ่าเจ้า
ไสหัวไปซะ
พวกเจ้าทุกคน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ